วันนี้ที่ชายหาดอากาศร้อนมากๆเรามากินน้ำแข็งใสกันดีกว่านะ
จริงด้วยนะว่าแต่ว่าน้ำแข็งใส รสมะนาวมีหรือเปล่า
รสมะนาวจะต้องมีอย่างแน่นอนแล้วที่สำคัญเนี่ยนะเขามีท็อปปิ้งให้อย่างเยอะเลย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เพจขอน้ำแข็งใสรสมะนาวกับชาเขียวปนกันนะ
ได้เลยได้เลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวพี่ฝนจะทำนี่เลยน้ำแข็งใสรสสตรอเบอรี่ใส่ท็อปปิ้งเยอะๆ
เหมือนกับว่าท็อปปิ้งเยอะกว่าน้ำแข็งใสอีกนะพี่ฝน
จริงเหรอ
จริงดิ
ไม่เป็นไรหรอกน่ากินอร่อยมากๆเลยนะหวานฉ่ำ
แต่ว่ากินบ่อยๆก็ไม่ดีนะ
ใช่กินบ่อยๆไม่ดีแต่ว่าวันนี้อากาศร้อนขอกินหน่อยก็แล้วกันนะ
แล้วนั่นชามเบลเลอร์เลยพี่ฝน
ใช่
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ของพี่เอกจะเป็นชาเขียว
เป็นชาเขียวเหรอ
ชาเขียวแล้วก็เป็นน้ำมะนาวปนกัน
น้ำมะนาวบัวพวกปิ๊กจอร์จพวกนายจะกินอะไรอ่ะ
บูบูบู
แล้วก็เวนเดย์ด้วยเวนเดย์อยากกินน้ำแข็งใสรสชาติอะไรเหรอ
ของฉันน่าจะเป็นรสชาติเป็นองุ่นนะจ๊ะ
องุ่นเหรอได้เลยได้เลยถ้าอย่างงั้นพี่เอกทำให้เรียบร้อยก่อนพี่ฝนจะทำให้เวนเดย์
ได้เลยเดี๋ยวพี่เอกโบกับปุ๊กปิ๊กกินด้วยกันเนี่ย
มาแล้วเข้านี่ไงมีท็อปปิ้งอย่างเยอะ
อืมนี่มีกีวีด้วยนะ
จริงเหรอ
นี่กีวีกล้วยหอมแล้วก็มีคุกกี้วางด้านบน
วางด้านบนด้วยแล้วก็ราดน้ำผึ้งลงไป
ใช่แล้วของพี่เอกจะเป็นน้ำผึ้ง
น่าอร่อยจังเลย
แบบนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลย
พี่ฝนครับจอร์จคิดว่านะคะเวนเดย์เขาจะต้องชอบกินน้ำแข็งใสรสช็อกโกแลตแน่นอนเลยครับ
จริงๆรสช็อกโกแลตฉันก็ชอบกินนะแต่ว่า คราวนี้ขอเป็นรสองุ่นดีกว่า
รสองุ่นอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วองุ่นม่วงน่าจะอร่อยนะ
เดี๋ยวก่อนสิโอ้โห นี่เวนเดย์ใส่ทุกรสชาติเลยนี่นะ
เหมือนกับมีกระเป๋าหล่นลงมานะของพี่ฝนหรือเปล่า
กระเป๋าอะไรอย่างนั้นเหรอ
กระเป๋าเดินทางไง
กระเป๋าเดินทางไหนอ่ะ
นี่ไงจ๊ะกระเป๋าของใครกันนะ
จริงด้วยนี่คือกระเป๋าหรือว่าเราจะได้รับของรางวัลมาจากการทำน้ำแข็งใสแสนอร่อยแน่เลย
นี่คือความลับร้านน้ำแข็งใสอย่างนั้นเหรอ
ใช่ เราได้กระเป๋าแล้วก็เสื้อผ้าชุดใหม่
เป็นเสื้อกล้ามแล้วก็ชุดวอร์มพี่ฝน
อย่างแท้เลยนะเนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะเราอาจจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้ากันแล้วล่ะเพราะว่าอากาศเริ่มร้อนน่ะ
จริงด้วยชุดที่เรานำมาอยู่ที่ไหนกันนะ
อยู่ในกระเป๋าไง
ชุดงั้นเหรอฉันไม่ได้นำชุดมาด้วยละสิ
ชุดเวนเดย์ไม่ได้นำมาเหรอ
ฉันกะว่ามาหาความลับแค่แป๊บเดียวแล้วก็กลับนะ
ถ้าอย่างนั้นแบบนี้ เราอาจจะต้องหาเสื้อผ้ารองเท้าแล้วก็แว่นตาใหม่ให้กับเวนเดย์บ้างแล้วล่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะพี่ฝนนี่ไง ตั๋วเครื่องบินพี่เอกก็เก็บไว้ในกระเป๋าแล้วก็มีชุดเปลี่ยนด้วยนะเพราะว่าตรงนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะ
ใช่เราจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เข้ากับสถานที่ เพราะฉะนั้นพี่ฝนยังคิดไม่ออกเลยว่าจะหาเสื้อผ้าให้เวนเดย์ที่ไหนได้บ้าง
แถวนี้มีร้านขายเสื้อผ้าอยู่หรือเปล่าพี่ฝน
ร้านขายเสื้อผ้าไม่แน่ใจเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวพี่ฝนขอดูในกระเป๋าพี่ฝนก่อนดีกว่าว่ามีชุดสำหรับเวนเดย์บ้างหรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้นพวกเธอแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปที่ร้านเสื้อผ้า ตรงหัวมุมนั่นก็ได้นะจ๊ะ
จริงเหรอ เวนเดย์เธอสังเกตเห็นร้านเสื้อผ้าใช่หรือเปล่า
ฉันลงมาจากเครื่องบินจนมาถึงชายหาด ฉันสังเกตหมดทุกที่เลย
ดีจังเลยนะ งั้นเดี๋ยวฉันทาครีมกันแดดแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้ารองเท้าแป๊บนึงก่อนนะ
แสดงว่าเวนเดย์เขาเป็นนักสืบไง เขาก็เลยมองทุกอย่างเรียบร้อยไปหมดแล้วอะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้พวกเราพร้อมแล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันคงจะต้องไปซื้อชุดมาใส่ให้เข้ากับสถานที่แล้วนะ
ไม่ต้องซื้อชุดใหม่หรอก เพราะว่าที่นี่เขามีชุดฟรีเยอะเลย
มีชุดฟรีเหรอ นี่ไงมีรองเท้าแตะด้วย ใส่แบบนี้ก็สบายเหมือนกันนะ
ใช่ สบายมากเลย เพราะฉะนั้นมาทางนี้เร็วเข้า ด้านหน้านั้นอาจจะมีเสื้อผ้าของฟรีแจกให้กับพวกเราด้วยนะ
บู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 
โบ๊ปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าน่าจะเป็นร้านที่เขาให้ยืมชุดใส่ได้ด้วยนะจ๊ะ
จริงเหรอ
แบบนั้นเลยเหรอโบ
นี่ไง ชุดที่นี่ สวยๆทั้งนั้นเลย
ชุดนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ฉันว่าชุดนี้ดีมากเลยนะ
อืม ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่กันเลยดีกว่าไหมอ่ะ
บูบู
โอ้โห พอใส่ออกมาปุ๊บสวยปั๊บเลย
แบบนี้นี่เอง เวนเดย์คงเหมาะกับสีดำมากที่สุดแล้วล่ะ
ใช่ เวนเดย์ชอบสีดำใช่เปล่า
จริงๆแล้วฉันก็ชอบทุกสีแหละ แต่ว่าสีดำกับสีขาวเนี่ยดีที่สุดเลยนะ
ใช่ จะว่าไปชุดนี้ก็น่ารักเหมาะกับเธอมากเลยนะ
แต่ว่าเสื้อนะ รู้สึกว่ามันจะร้อนไปหน่อยนะ ถ้าอยู่แถวนี้นะ
งั้นใส่เสื้อตัวนี้ดีไหมอ่ะ
เสื้อยืดเนี่ยนะเหรอ
ใช่ เสื้อยืดตัวนี้แหละ เหมาะมากเลย
โอ้โห ออกมาน่ารักมากเลยนะเนี่ย
ใช่ น่ารักมากๆเลยล่ะ แล้วก็นอกจากจะมีเสื้อผ้ารองเท้ากระโปรงแล้วเราอาจจะต้องมีแว่นตาด้วยนะ
พี่ฝนจะหาแว่นตาให้เวนเดย์ทำไมอ่ะ
แว่นตากันแดดไง เพราะว่าที่ทะเลแดดร้อนมากเลย
แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าแว่นตากันแดดในทะเลเนี่ยจำเป็นนะจ๊ะ
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ นาฬิกา
นาฬิกาก็ต้องเปลี่ยนเหรอเนี่ย
ใช่ นาฬิกา
อืม แว่นอยู่ไหนอะพี่ฝน
ต้องเดินเข้าไปที่ร้านด้านในหน่อย
ฉันจำได้ว่าอยู่ด้านในเลยนะแว่นน่ะ
นี่ไง นี่ไง น่าจะเจอแล้ว นอกจากจะมีแว่นตา มีกระเป๋าด้วยนะ
กระเป๋านี้ก็ดูเข้าดีเหมือนกันนะ ฉันเอากระเป๋าใบนี้ละจ้ะ
ใช่ กระเป๋าใบนี้จะไว้ใส่อุปกรณ์ ใช้หลายอย่างได้มากมายเลย
อืม แว่นนี้ก็ใช้ได้เลยเนี่ยมองเห็นสบายตาไม่แสบตาแล้วนะเนี่ย
แบบนี้สวยจังเลย เข้ากับชุดแล้วก็เว้นเดย์มากๆเลยนะจ๊ะ
อย่างเท่เลยเวนเดย์ ถ้าอย่างนั้นเราเดินออกไปข้างนอกกันดีกว่านะ
ใช่ แต่ว่าวันนี้นอกจากจะเปลี่ยนเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าใหม่แล้ว เขาจะมีความลับอะไรให้พวกเราแก้ไขปริศนาอีกหรือเปล่านะ
เรื่องความลับนะ ฉันค้นหามาแล้ว อยู่แถวๆนี้ละจ้ะ
แถวนี้อย่างนั้นเหรอ
แถวนี้มันสนามวอลเลย์ไม่ใช่เหรอ
จริงด้วย สนามวอลเล่ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เรามาแข่งกันดีกว่า
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนต้องตามหาความลับก่อน
ตามหาความลับอะไรอ่ะ
คือว่าความลับของที่เนี่ยอยู่ที่ผู้หญิงคนหนึ่งจ้ะ
อืมเดี๋ยวก่อนนะ ที่นี่มีครอบครัวเขามานั่งเล่นที่ริมชายหาดด้วยนี่นะ
นี่ไงผู้หญิงคนนี้เลยที่ฉันติดตามมาว่ามีความลับนะ
สวัสดีค่ะพี่คะมีอะไรให้พวกเราช่วยตามหาหรือเปล่าคะ
นี่แหละค่ะสวัสดีค่ะอยากจะสอบถามนิดนึงเกี่ยวกับรูปภาพรูปนั้นนะคะ
รูปภาพอย่างนั้นเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะรูปภาพเกี่ยวกับคุณดีเจคนหนึ่งนะคะ
คุณดีเจคนหนึ่งคือว่าความจริงแล้วคุณดีเจคนนั้นนะคะเขาเป็นคนที่เล่นเพลงได้เก่งมากๆเลยแต่ว่าอุปกรณ์บางอย่างหูฟังของเขาหายไปนะคะ
หูฟังอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
แล้วคุณดีเจคนนั้นหน้าตาเป็นยังไงพอจะมีรูปภาพหรือเปล่าคะ
มีรูปภาพแน่นอนเลยค่ะอยากจะให้ช่วยตามหาหูฟังให้กับเขาหน่อยนะคะ
พี่ฝนหยิบรูปภาพมาดูหน่อย
นี่ไงรูปภาพนี้นะเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะทำไมพี่เอกคุ้นๆหน้าเขาชอบกล
ความจริงแล้วคุณดีเจคนนี้คือน้องชายของฉันเองค่ะ
เขาคือน้องชายเดี๋ยวก่อนแต่ว่าผมเคยเห็นเขาเมื่อกี้ผมเดินผ่านมาผมจำได้
ใช่แล้วล่ะค่ะเขาขายของอยู่ที่ร้านน้ำผลไม้ปั่นนั่นคือความใฝ่ฝันของเขาอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะนอกจากการเป็นดีเจ
อ๋อดีเจน้ำผลไม้ปั่นนี่เอง
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราอาจจะต้องออกตามหาหูฟังที่หายไปกลับคืนเขานะนะ
ฉันว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้ละนะ
อยู่แถวนี้อย่างนั้นเหรออ๋อนี่ไงเจอแล้ว
อ้าวเครื่องสแกนของพี่เอกใช้ไม่ได้
<laughs> ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นตอนนี้เราตามหาเจอแล้วเรานำไปคืนเขากันดีกว่า
หูฟังนี่น่าจะใช่นะเพราะดูจากรูปทรงแล้วก็เรื่องของสีแล้วน่าจะเป็นอันเดียวกับที่หายไปนะจ๊ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเจอความลับแล้วกลับไปคืนเขากันดีกว่า
ทางนี้เลยทุกคนพี่เอกจำได้เพราะว่าพี่เอกเพิ่งเดินผ่านมา
นี่ไงร้านขายน้ำผลไม้ปั่นเย็นชื่นใจ
สวัสดีครับรบกวนออกมาข้างนอกหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยนะครับวันนี้จะทานน้ำผลไม้ปั่นอะไรอย่างนั้นเหรอครับคุณลูกค้า
ไม่ได้ทานน้ำผลไม้ปั่นหรอกครับแต่ผมนำของมาคืนให้นะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะนี่คือหูฟังที่หายไปใช่ไหมคะ
เนี่ยครับหูฟังผมไปตามหาความลับมาแล้วก็รู้ว่าหูฟังของพี่เนี่ยหายไป
เดี๋ยวก่อนนะครับ ใช่จริงๆด้วยนะครับอันนี้หายไปนานนานแสนนานมากเลยว่าแต่คุณไปเจอที่ไหนอย่างนั้นเหรอครับ
ผมเจออยู่ที่ชายหาดนะครับ
อย่างนี้จะต้องขอบคุณด้วยการมอบของรางวัลแก้วน้ำผลไม้ปั่นสามชั้นซ้อน
แก้วน้ำผลไม้ปั่นสามชั้นซ้อนอร่อยมากเลยครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับผมยังไม่ได้ปั่นน้ำผลไม้เลยครับ
เอาถ้าอย่างนั้นรบกวนปั่นใส่ด้วยแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนนี่คือแก้วน้ำผลไม้ที่มีผลไม้สามชั้นซ้อนไม่ว่าจะเป็นแตงโมสับปะรดสตรอเบอรี่อย่างน่ารักเลย
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าที่นี่มีความลับอ่ะ
มีความลับของจริงถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ก่อนที่พวกเราจะไปเล่นที่อื่นนะนะเรามาเล่นลูกบอลชายหาดก็ดีกว่านี่แน่
นี่ซุปเปอร์เสิร์ฟ
นี่แน่โอ้ย
ชนะแล้ว
รับไม่ทัน
เป็นยังไงมั่งตามหาความลับกันสนุกหรือเปล่าครับ
สนุกมากๆเลยแล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปของพวกเราแล้วแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็จะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย